กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมช่อง KatsuruTH กันอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Harvest Moon Hero of Leaf Valley ep ที่ ยี่สิบ กันแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์วันที่ฝนตก ไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรไหม มีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า เอาเฮ้ยมากินสิ ไปกินไป ขอเก็บผักแป๊บนึง จะได้ไม่ต้องเสียเวลา กินเสร็จยังโบ โอเค โบกินเสร็จแล้ว ไปเข้าบ้าน ปึ๊บ อาหารไก่ ให้อาหารไก่ก่อน โอเค ทุกตัวสุขภาพแข็งแรงดี เลี้ยงได้แค่สามตัว ที่เหลือต้องอัปเกรดเล้าไก่ก่อน แต่ว่าตังค์ไม่ถึงก็เลยเก็บเงินก่อน วันเสาร์อาทิตย์น้องอลิสจะออกมาก็ต่อเมื่อวันอากาศแจ่มใส แต่ว่าวันนี้ฝนตกไง คิดว่าไม่น่าออกมาหรอก น้องพาเล่จะไปไหนล่ะ อืม อ่ะ เอาหญ้าแดงไปกินไป มะเขือเทศเหลืออีกสาม mineral crystal เหลือประมาณห้าอัน เพราะฉะนั้นไปทุบแร่ดีกว่า ฝนตกแบบนี้ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว งานทำอาหารก็เปิดวันจันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์ปิด ยังจำได้ดีอยู่ โอเค ได้ puzzle เดิม คูเปอร์ อืม เอาอะไรให้ดีวะ อ่ะ หญ้าแดงไป ทำกิจวัตรประจำวันปกติเหมือนเดิม อืมเอาปลาไป เอาก้อนหินไปเก็บก่อน พื้นที่น้อย โอ้ มีเปลือกหอย ให้น้องอลิสดีกว่า สิบโมงครึ่ง ไม่มีเหตุการณ์ โอ้โห ไปไหนกันหมดเนี่ย ปึ๊บ อ้าว จีน่าไม่อยู่ จีน่าหาย อ๋อ อยู่ที่ เออ อยู่ครัว ตกใจหมดเลย คิดว่าหาย อ่ะ อันนี้ไปจีน่า เอาข้าวไป แป๊บหนึ่งกูยังไม่ได้มาขาย เดี๋ยวขายวันศุกร์เอา อ่ะ อันนี้ไป ปลาเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ขายหน่อยก็ได้ เพื่อเงิน เรมโบ โอ้โห ยังยังไม่มี เซล ไอ้เชี่ยนี่ขายไป ห้า ขายปลาหมึก อ่ะ โอเค สองพันยี่สิบแล้ว ตกปลาข้างโบสถ์ดีกว่าวันนี้ อืม Blue Rock Silver Copper ยังไม่ขาย เผื่อ มีอะไรให้มันจำเป็น จากนั้นก็ไปร้านลุง วอร์เรน พรุ่งนี้บลูเบอร์รี่น่าจะสุก ใครเดิน อ๋อ โจอี้ ร้านเปิดกี่โมงว่าลืมแล้ว เที่ยง เก้าสิบ โอเค ไหนดูสิ มีอะไรให้ทำมั่ง เควส ห้าแอปเปิลได้สองร้อย ราคาต่ำไป สตรอเบอรี่ สิบอัน หกร้อย โพเทโต้ ยี่สิบลูก ได้พันห้า ภารกิจหมดอายุวันที่สามสิบ พันห้าเลยนะ อ่าลุงเอาไป มา ปึ๊บ ขอให้ได้ปลาดีๆด้วยเถิด โอ้โห ไม่แดก ปลาเดิมๆ บ่ายหนึ่งแล้ว ได้อะไร โอ้โห ปลาเล็ก มา ขยะแน่นอน นั่นไง กูว่าแล้ว อันน่า มันมาตอนเรายกเลิกเนี่ยเนาะ อือหือ มา ปึ๊บ อื้อหือ ปลาที โอ้โห แรงใกล้จะหมดแล้ว มา ตัวดำๆ ต้องมีอะไรดีมั่งแหละ ตัวดำเนี่ย โอ้โห ตัวเดิมแน่เลย นั่นไง พูดไม่ขาดคำ เฮ้ย หน้าใกล้มืดแล้ว แป๊บหนึ่งขอกินก่อน ไหนๆแล้ว ขอหยุดเวลาแป๊บหนึ่ง กูมีกี่อันวะเนี่ย โอ้โห เหลือสอง ไม่อยากป่วยเลย โอ้โห พอดีด้วย ไม่ตกแล้วพอ ขายปลาต่อดีกว่า วันนี้จบเร็วมากเลยเนี่ย เอ้ย แป๊บ มาขายปลา แป๊บหนึ่ง กูจะวิ่งทันไหมเนี่ยคฤหาสน์เนี่ย คฤหาสน์ให้หกสิบ อันนี้ขายไปก่อน โอ้โห เก้าสิบ นากิเก้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค พอก่อน พอ วันนี้พอก่อนเลย ไม่อยากป่วย พรุ่งนี้หรืออีกหนึ่งวัน ก็จะหายฝนตก แล้วก็แข่งม้า โอเค เรามาดูกัน วันที่ยี่สิบ หนึ่งดาว เคที่หนึ่งดาว จีน่าหนึ่งดาว เกวนหนึ่ง เดียสอง ไลลาสอง หลุย วอลเลน หนึ่ง วูดดี้หนึ่ง เคิร์สหนึ่ง โจอี้หนึ่ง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 โอเคโจอี้หนึ่งแล้ว ทิมหนึ่ง ป๊อปสอง พารี่สอง โรนัลสอง มาธาหนึ่งเชสเตอร์หนึ่ง ออริเลียล่ะ ยังไม่เพิ่มอลิสหนึ่ง ชาลีกับเลตตันผ่านไปได้เลย พอนตะหนึ่ง เฟลกเน็กนิก ฮาวเวสโกลเด้น หนึ่ง ไม่ได้ให้ ก็ยังศูนย์อยู่ ช่างมันก่อน ลูดอฟ หนึ่งโอเค พอได้อยู่ ครับก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย